สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาเก็บพริกกันครับเย็นนี้ครับ นี่ครับเก็บพริกกัน นี่ สุกแล้วโอ้ยเด็ดผิดแล้วครับยอดขาดเลย ยอดมันเปราะนะครับต้นนี้พันธุ์นี้ไม่รู้เป็นไร หักเร็วมาก เราก็พยายามเอาแต่พริกนะแต่มันหักเร็ว เอาไปทำอาหารนะครับ ถ้าปล่อยไว้มันจะเน่า แมลง มาตอมมาเลย เก็บไปเรื่อย ใส่แค่ปุ๋ยขี้หมูขี้ไก่นะครับ ก็ได้กินแล้วครับ การเกษตร วิถีบ้านๆ อวยไปทางซ้ายก็มีเก็บอวยไปทางขวาก็มีกินอันนั้นอันนี้ครับผม ก็พอแล้วนะครับชีวิตคนเฮา สุก นี่ครับต้นนี้ก็ยังติดเลยเนี่ยสุกเหมือนกัน นี่เก็บพริกก่อน เกษตรของเรานะครับ จะเห็นได้ว่ามันก็คนละพันธุ์นะครับเม็ดมันก็ขนาดบ่คือกัน เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ มาฝั่งนี้บ้างครับ ขาผมนี่โอ้โหจะติดให้ไหมน้อย นี่ครับฝั่งนี้ แดงเต็มต้นเลยครับ เก็บเก็บเก็บ ดีกว่าให้ นกมันมากินเนาะนกเนี่ยมันแปลกเลยมัน กินพริกได้เฉยเลยนก แสดงว่ามันไม่มีไอ้ รับรสเผ็ดรสอะไรนะ พูดถึงมันก็บินมาละ ครับ ใส่ส้มตำจิ๊ดจัดเลยครับนี่ เผ็ดน่าดู เอาละครับต้นนี้หมด ได้อีกมากำมือหนึ่ง มาต้นทางนี้โอ้โหไม่ค่อยสมบูรณ์ละ เม็ดเล็กมากครับผม แต่ก็ต้องเอา ไม่งั้นก็เน่าเฉยๆ ข้าวงามละ กล้วยนี้ก็รู้สึกว่าออกน้องแล้วนะนี่น้องเขาออกมาแล้ว ต้นเล็กจังเลยเนาะ ชะอมต้นนี้ก็ปลูกไว้นะ เอาพริก โอ้ ได้ 3 เม็ดตรงนี้ เน่าครับ เน่า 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 ต้นนี้ใกล้ๆ พุทราเรานี่ มีอยู่ประมาณ 5-6 เม็ด หน้าหนาวมันน่าจะออกอีกครับ หน้านี้มันหน้าฝน น้ำเยอะไปหน่อย แต่ก็ตำได้อยู่ เม็ดไม่สวยแต่ว่าปลอดภัยครับ หมดแล้วครับพริก หมดแล้ว เดี๋ยวให้อาหารปลาต่อ นี่ ฝั่งนี้มีปลากินไหมเนี่ย กิน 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 มีแต่ปลากระดีฝั่งนี้ มันก็อิ่มกันแล้วครับ กินแล้วก็ลงไป นี่ครับ มาให้ฝั่งนี้ต่อ ฝั่งนี้จะเยอะหน่อยนะครับ น้ำลึก ดูนี่สิ มากินไหม โอ้ ยังมากินเหมือนเดิมครับ นี่ ปลาอะไรทรุบทรุบ เป็นเหมือนปลาตะเพียน แต่ไม่น่าใช่ ให้ชมบรรยากาศนะครับ ตอนเย็นๆ ให้อาหารปลาหลังบ้านของเรานี่แหละครับ มากินละ ดีดน้ำเหมือนปลาอะไรไม่แน่ใจ ปลาตะเพียน มันเหมือนจะอิ่มแล้วครับ แต่ก็มากินอยู่ บางตัว บางทีก็มาเป็นกลุ่มนะครับ สองสามตัว เนี่ย กินอีกแล้ว แข็งแรงครับปลา ดูการดีดน้ำด้วยหาง อย่าเลี้ยงเยอะมากนะครับเลี้ยงเยอะมาก เราไม่ไหวนะครับในเรื่องการซื้ออาหาร เอาพอประมาณนะครับเพื่อนๆแนะนำนะครับเอาพอประมาณ ตัวใหญ่ขึ้นมา บัวเบี้ยบัวเบี้ยบัวเบี้ย นี่ ปลาดุกสงสัยอิ่มแล้วลงไป พี่ดุกเรา โอ้ยังอยู่ครับอยู่ <laughs> ตรงนู้นนะ ยังอยู่ต้นข้าวนะครับ อยู่ตรงกอข้าวนะ พี่ดุกสีชมพูเรา ส่วนต้นข้าว ต้นข้าวกระดุกกระดิกเลยฮะ เอ็นไปเอ็นมา ตรงนั้นนะครับเห็นต้นหนวดเขา ชมเพลินๆนะครับเพื่อนๆ สาระก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เลี้ยงปลายังไงให้เหมาะกับพื้นที่ขนาดนี้ ไม่ต้องเยอะนะครับเอาพอประมาณ เลี้ยงให้เหมาะยังไงกับค่าใช้จ่ายอาหารก็อย่าเยอะมากนะครับเอาที่เราควบคุมได้ ซื้อมากระสอบหนึ่งก็ให้มันได้สักเดือนสองเดือน <laughs> 350 400ไม่ต้องให้อาหารมันเยอะ ให้มันช่วยเหลือตัวเองบ้างนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ